สามชุดเหรอ
เอาเอ็มดู เอ็มให้ตังลุงหรอกให้ตังลุง ให้ตังลุงนะ
ตัวยี่สิบครับ อ่ายี่สิบบาท ไปชุดนึง ครับ อ่าฮะหยิบได้เลยครับ ชุดละยี่สิบครับ กี่ชุดฮะ
หืม
สี่สิบบาทจ้ะ
เอ็มอยากเอาอาหารปลาเหรอจ๊ะ อาหารปลาถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละยี่สิบบาทครับ
อาหารปลาถุงยี่สิบบาทจ้ะอ่ะเอาให้ตังไปลูก ให้ตังลุงไป อ่านี่ลูกอาหารปลาไป ไปเลี้ยงปลานะจ๊ะ
อ่าจะนะเดี๋ยวไปทุบเทียนนะฮะชุดละยี่สิบนะทุบเทียนพร้อมนะกราบไหว้บูชาพระเจ้าตากนะครับ
ไปตรงร่มๆไปเลี้ยงปลาตรงร่มๆไป ไปตรงร่มๆ
เอ็มอยากดีใจก็ดีใจสิลูก แกะด้วยแม่ตาแกะให้นะจ๊ะ
ยังจ้าเรือรอจ้าเรือรอ
ยังเรือรอน้องเอ็มอยู่จ้า ไม่ไปก่อนน้องเอ็มหรอกนะจ๊ะ เรือรอเอ็มด้วยนะเอ็ม
ดูดูช้างเป็นแป้นดูช้างเป็นแป้น มาช้างเป็นแป้น
เอ็มรอพี่เอ็มด้วยนะเรือเรือรอพี่เอ็มก่อนนะ
เอาด้วย
หนูไม่ถึงหรอกลูกอ่า ไม่มีปลามากินสักตัวเลยลูก น้องยังไงมาแล้ว เทลงไปเลยลูก
เอ็มเอ็ม อุ้มอุ้มเอ็มหน่อยเร็ว
แม่อุ้มเอมหน่อยเร็ว แม่ อุ้มเอมหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะจับไปลูกพ่อปักพ่อนี่ไว้ อืมโอ้ปลามากินแล้วโอ้ แต่ปลาอยู่ไหนเนี่ย
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยเหรอ
เอามาตักอุ้มมา